สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน มาแล้วมาแล้วค่ะ กระรอกน้อยเมืองหนาว เล่นกันแต่เช้าเลยนะคะ นกหัวขวานนะคะ อุ๊บสัน Good morning everybody. Welcome, welcome. Looking, looking. นกหัวขวานนะคะ มาแต่เช้าเลย เห็นสองตัวนะคะวันวันนี้ โอ้ยมือสั่นเนาะ มือสรัญญาสั่นจัง อุ๊บสั่น สวัสดีค่ะ ไลฟ์ผิดเวลานิดนึงนะคะ แต่ไม่ผิดที่นะคะ นกหัวควานมาแต่เช้าเลย ชมนกชม กระรอก ชมหิมะ โอ้ย <laughs> ตกตก เอ้า ไปแล้ว สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ โอ้ย ขอโทษนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านแรก สวัสดีสองท่านค่ะ สวัสดีนะคะ อุ้ยมาแล้ว <laughs> ไม่ไม่กลัวสรัญญาเลยนะ โอ้โห อยู่ใกล้มากเลยนะคะเนี่ย โอ้ยเห็นไม่ถนัดเลยเนาะ อยู่ นก น้องก็ลอกเขาไอ้นี่นะคะ น้องก็ลอกเขา เล่นกล่องอาหารไปรวมกันหมดเลยอะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ โอ้ยเนาะ จ๊ะเอ๋อืมก็เห็นเรานะคะ แต่ทำไมเขาไม่หนี สวัสดีทั้งแปดท่านค่ะ นกหัวกวานเอ้ยจะขยับ เดี๋ยวเขาจะบินไปนะคะ ก็เลย อยู่เฉยๆก่อน <laughs> เจ้ากระรอก เขาเห็นกระรอกนะคะ ไปแล้ว โอ้โห กระรอกมานี่ค่ะ กระรอกอยู่บนนี้ สลันนั่นนั่น ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงกุกกักกุกกัก มาเร็วมาเร็ว welcome welcome everybody good morning good morning <laughs> มาแล้วค่ะนู่นนู่นกระโดดยงยงเลยกระรอกก็ สวัสดีสิบสี่ท่านค่ะ โอ้ยโอ้ยมาแล้วค่ะ แอนสกิงแอนนะคะนกน้อย มาทั้ง โบลเมสแล้วก็สวัสดเมสแล้วก็ท่านทีตาอุ้ย ท่านกุ๊กเสนะคะ มาแล้วมาแล้วนกน้อยเมืองหนาว โอ้ ผู้จัดทำก็ เมื่อยแล้วนะคะ ยงโยยงโย อืม อืมสิบสี่ท่านนะคะ ในในห้านาทีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะเมื่อวานนี้ ตักหิมะก็ แทบไม่อยากตื่นเลยนะคะ สวัสดีสิบแปดท่านค่ะ ฮัลโหล ก็พยายามจังนะคะกระรอก เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ โอ้โห เสียงวิ่งนะ สวัสดี ยี่สิบเอ็ดท่านนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเสียงตึงตังตึงตังเลยค่ะ จะรื้อบ้านอยู่แล้วนะเนี่ย กระรอก สวัสดีทั้ง ยี่สิบสาม ท่านนะคะ ขณะนี้เนี่ยเนี่ยลอยกระโดดจังนะคะ ลอยบึ๊บบึ๊บบึ๊บเลย แต่เอาไม่ได้นะคะ โดดไม่ถึง ดูลีลาเขานะคะ น้อง นกก็มานะคะ นกก็มา อ่า เนอร์ส เนอร์สคลิกอะก็มานะคะ เขาชื่อเนอร์สคลิกอะ บังอะ นั่นนะมาแล้ว มาแล้ว เนี่ย เจ้าของเสียงนะคะเนี่ย ร้อง อืม เจ้าของเสียง ยี่สิบเก้าท่านนะคะ นี่นะคะ เสียงเขานะคะ เจ้าของเสียง เขา โอ้ย กลัวกระรอกไปแล้ว <laughs> ดูดูดู นะปีนไป สวัสดี ยี่สิบเก้า ท่านค่ะ มาแล้ว มาแล้ว กำลังใจรัวรัว อุ๊บสั่น อุ๊บสั่น โอ้ย ลื่นนะคะ ลื่น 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 ขึ้นไม่ได้ <laughs> ลื่น ดู เดี๋ยวหาทางใหญ่เลย หาทางใหญ่เลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห กระโดดลงมาจากนู่นเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆ โอ้ย ตกใจเลย ส่วนตัวก็ตกใจเองเลยนะคะ โอ้ย ดูดูค่ะ สุดยอดมากๆ กระโดดปุ้มมาจากบนหลังคานะคะเนี่ย โอ้ แล้วนกจะกล้ามาไหมเนี่ย หืม เอาสีสวยงามนะคะ นู่นๆอีกตัวหนึ่งกระโดดอยู่บนต้นไม้นู่นนู่นนู่น วุ้งโอ้ยสองตัวเลยค่ะ โอ้ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ วิ่งหยอกกันบนหลังคาเนี่ย โอ้ยนู่นนู่นสามสี่ตัวเลยค่ะวันนี้อ้าวไปแล้ว เมื่อยนะคะ สงสัยจะเมื่อยเนาะ ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวตั้งทำไม อืม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ก่อน จ๊ะเอ๋ก่อน <laughs> มาจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋อืมเอาชมนกเราดีกว่านะคะ นี่ท่านกุ๊กเสนะคะ ท่านกุ๊กเสนกน้อยเมืองหนาว ก็เราเขาน่ารักนะคะ แต่เขาทำลายอุ้ย เขาทำลายข้าวของนะคะ อ่านกน้อยหารังแล้ว เดี๋ยวนี้ โอ้โห ดู โดดมาอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดมากๆ ชีวิต นกน้อย ชีวิต คนเมืองหนาวก็ประมาณนี้นะคะ ตราบใดที่ยังไม่ได้มีงานมีการทำก็ชมนกชมกระรอกไปอย่างนี้นะคะ Thank you not everybody come looking looking ครับโอ้โห เขาก็น่ารักของเขานะคะ ใช่ไหม แทะใหญ่เลย ถ้าคุณท่านมาแล้วนกก็ไม่มาได้แล้วนะคะ ฝากกดแชร์กดเลิฟกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอ้โห ดูดูดูฟังเสียงเขานะคะ ฟังเสียงกระรอกอยู่บนหลังคาเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ ขณะนี้ก็สองโมงเช้ากับอีกยี่สิบสามนาทีนะคะ โอ้ ใช่ใช่แป๊บหนึ่งนะคะว่าเขาเปลี่ยนเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ย ตั้งไม่ได้เลย เสียง อันนี้เจ้าตัวดีอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะกระโดดเก่งกว่าเพื่อน ตัวนี้โดดสูงมากๆเลยนะคะ คอยดู เอาเอาเอา โอ้โห ไป ไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปตั้งค่าตรงนู้นนะคะ โอ้โห วันนี้ทำไมกระรอกเยอะจัง มาสี่ห้าตัวเลยนะคะ จะมีทั้งหมดหกตัวนะคะกระรอก ขอโทษนะคะ คือสายไม่ใช่อะไรนะคะ รีวิวเนาะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เห็นเขานะคะ โอ้ย เดี๋ยวจะ กระรอกมานกก็มาไม่ได้นะคะ อ่าพบกันใหม่ โอ้ เราจะสักครึ่งชั่วโมงเลย <laughs> ว่าจะลงนะก็ลอกก็เนอะดูความน่ารักนะคะ โอ้ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you everybody see you next time. Tack för ni tittade. Hej då. Kram kram. กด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 นะคะ <laughs> เราดูดูดู ความน่ารัก น่ารักมาก ๆ โอ้โห วิ่งเสียงดังอุตลุดเลย